เฮียคะกับข้าวอีกจานนี้สั่งไปยังไม่ได้เลยนะ ถ้าช้าขนาดเนี้ยขอยกเลิกออเดอร์นะคะฉันมีธุระต้องไปต่อ
รอสักครู่ได้ไหมอ่ะกำลังทำให้อยู่อ่ะ
โอ้ยเฮียฉันไม่มีเวลาหรอกฉันรีบอ่ะ
โอเคงั้นก็ได้แต่ว่าออเดอร์อ่ะยกเลิกไม่ได้นะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไว้แวะมาหากันใหม่นะ ได้เงินร้อย
เฮียกับข้าวอีกจานอ่ะจะมาเมื่อไหร่เนี่ย
รอสักครู่นะกำลังทำให้อยู่
อ๋อเมนูที่ร้านอ่ะเนื้อย่างแพงสุดใช่ปะฉันกะว่าจะเปลี่ยนเมนูสักหน่อยน่ะน่าเสียดายจัง
ได้สิงั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะ
พลอยช่วงนี้ฉันท้องอืดบ่อยมากอะทำไงดีอะ
ดื่มบีทาเก้นชาหมักคอมบูชาสิ
แล้วมันดียังไงหรอ
มีโปรไบโอติกช่วยย่อยอาหารและขับถ่าย บีทาเก้นชาหมักคอมบูชาเปรี้ยวหน่อยหวานนิดอร่อยชื่นใจคิดถึงโปรไบโอติกคิดถึงบีทาเก้นมีจำหน่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้
อย่างเงี้ยก็กินตามใจปากได้แล้วดิ
ใช่ทำอะไรสนุกสนุกต่อดีกว่า
เฮ้ยม่อน
ครับเฮีย
โต๊ะสองมายกเลิกออเดอร์นะแล้วก็มันเปลี่ยนเป็นเนื้อเอาเนื้อกลับเมื่อวานทำให้มันกินแล้วกัน
เฮียเมนูที่สั่ง
เปลี่ยนเป็นเนื้อให้แล้วน่ะ
เอ๊ะยังไม่ได้ทำนี่นางั้นยกเลิกออเดอร์ค่ะ
เฮ้ยนี่กวนประสาทกันเหรอ
ใช่ทำชั่วอะไรไว้อะอย่าคิดว่าไม่รู้นะ ถ้าอยากไม่เลิก ก็ระวังตัวไว้ด้วยล่ะ